ค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามายังโซน F ค่ะตรงจุดที่จอมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือแปลง F หนึ่ง ค่ะคุณลูกค้ามีขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะโซน F นี่ดีงามมากค่ะเป็นด้านหลังเป็นวิวทุ่งนาเนาะเป็นวิวชายทุ่งนะคะเดี๋ยวจอมพาคุณลูกค้าเข้าไปดูด้านหลังของโซน F กันค่ะวิวชายทุ่งสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าสดชื่นสดชื่นค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะตรงนี้คือวิวด้านหลังของแปลง F หนึ่ง ค่ะคุณลูกค้าเป็นวิวด้านหลังที่เรามองแล้วสดชื่นสบายตามากค่ะสีเขียวของต้นข้าวสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าดูแล้วสดชื่นมากค่ะคุณลูกค้านะคะแปลง F หนึ่ง นี้คือเรียกว่าเป็นแปลงที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆด้านหลังมีต้นข้าวสีเขียวชอุ่มสบายตานะคะแล้วก็ถัดออกไปจะเป็นคลองแอลค่ะคลองแอลก็จะมีน้ำไหลเวียนไหลเย็นตลอดทั้งปีค่ะคุณลูกค้านี่คือด้านหลังแปลงโซน F คุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่โหยหาธรรมชาติคิดถึงท้องทุ่งนาจอมแนะนำแปลงโซน F เลยค่ะนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะคุณลูกค้าขาแปลงโซน F ก็เป็นขนาด หกสิบสองจุดห้า ตารางวาเนาะแล้วก็บนที่ดินในแปลงก็มีการถมเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้า เรียกว่าแปลงโซน F นี้จอมมองว่าเป็นแปลงที่ตอบโจทย์คุณลูกค้ามากคุณลูกค้าท่านไหนที่หาที่ดินปลูกบ้านจะเป็นแนวบ้านสวนหรือว่าเป็นบ้านพักอาศัยทั่วๆไปก็แนะนำแปลงโซน F เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะร่มเย็นเป็นสุขกับธรรมชาติด้านหลังเป็นวิวชายทุ่งเย็นๆนะคะแปลง F หนึ่ง นี้ก็คือขนาด หกสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะคุณลูกค้านะคะราคาแปลงนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้นะคะหรือคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่สะดวกที่จะซื้อสดช่วงระหว่างผ่อนคุณลูกค้าสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะมาเรามาปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชผลทางการเกษตรเล็กๆน้อยๆแบบว่าคือพอให้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติจอมแนะนำแปลงโซน F เลยสวยมากค่ะอันนี้คือด้านหลังแปลงโซน F ค่ะส่วนหน้าแปลงก็เป็นถนนกว้างๆนะคะไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงมีความพร้อมแล้วนะคะ F หนึ่ง ค่ะนะคะคุณลูกค้าติดต่อจอมเข้ามาได้ตลอดค่ะณจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ค่ะ